ครับ มาดูครับ รถแมคโครจมครับผม อยู่หน้างาน เดินลงมาจม มิดเลย หัวเก๋ง คนปลอดภัยครับ คนขับปลอดภัยดี เขาไม่มาถอดอันนั้นแบตเหรอ มันเสียงอะไร เสียงปั๊มอยู่อะ โอ้ย หัวเก๋งขนาดนี้มันจะไปนั่นยังไง ครับ พื้นที่มีหลุมครับ จมหมดเลย เหลือแต่แขน